สวัสดีครับ ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้มีข่าวออนไลน์สะเทือนวงการโซเชียลของประเทศ
ครับ วงการบิ๊กไบค์
ประเทศเราแล้วก็ประเทศดังมาถึงประเทศเราเลย มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น
ครับ
เป็น ไบเกอร์สาวนะที่เขาบอกว่าไบเกอร์สาวสายลุยท่องเที่ยวอะไรเนี่ยภูเขาทะเลเล่นสกีแคมปิ้งแต่ก็หน้าตาสวยมาก โด่งดังบน ทวิตเตอร์ account ที่ชื่อว่า อะไรครับ
อาโออิโซยะ
เออเขาชื่อว่า
ใช่ไหมเอาอี
อาร์ อี โซยะ ไงสวยไหมเพชร
สวยพี่
สวยเลยอะ
สวยสวย ครับ
แล้วไลฟ์สไตล์เขาเป็นไง
เขาก็จะเป็นแบบ
เอาไปดูรูป
ขับบิ๊กไบค์ลุยๆหน่อย
แล้วก็จะถ่ายรูปคู่กับบิ๊กไบค์
อ่าถ่ายรูปคู่บิ๊กไบค์
ยามาฮ่า
ใช่ไหมอ่ายามาฮ่า
โอ้ สวยมากเลยแหละ
ครับ
สุดท้ายพอดังมากๆรายการทีวีของญี่ปุ่นที่ชื่อว่ารายการนี่ฮะ รายการ Monday Late Show นะฮะรายการทีวีชื่อดังของญี่ปุ่นตามไปจนเจอตัวจริงไปถ่ายเป็นไงครับเจอตัวจริงเป็นไง
อืม ครับ ก็โหอึ้ง
เป็นอะไรครับ
ตะลึงตกใจ
ทึ่ง
ในความสวย
ไม่ใช่
อ่ะฮะ
กลายเป็นผู้ชาย
ก็คือแบบอ่าสรุปเขาแบบกลายเป็นผู้ชายครับ
มีหนวดหน้าคล้ายๆเนี่ยนะ
อือฮึ
คล้ายๆไหนอะ
เอเลนเอเลนเหรอ
เหมือนเอเลนเลยอะ ผมยาวอะสรุปแล้ว เป็นผู้ชายครับแล้วก็ใช้ฟิลเตอร์
ครับ
FaceApp นะ
อื
ถ่ายหน้าตาเป็นผู้หญิง
ม อืม
แล้วก็โพสต์บนทวิตเตอร์ว่าเออไปเที่ยวอะไรแต่เป็นโพสต์เป็นผู้หญิงนะแต่งรูปซะแบบตอนนี้ก็เผยความจริงมาแล้วรายการทีวีก็อึ้ง
ก็เป็นหนุ่มผมสวย
สลวย
ครับ
ไหมฮะอึ้งเลย
เป็นคุณลุงอาโออิโซยะนะครับซึ่งแบบใช้แอปพลิเคชันแบบเป็นแอป
อืม
คือก็แต่งรูปผ่านผ่านฟิลเตอร์ที่เราชอบเล่นกันนะคือที่ทำหน้าแก่ได้หน้าผู้หญิงได้หน้าเด็กได้
เอออันนี้เปลี่ยนซะหน้าเนียนหน้าชายเป็นหญิงเลยคนบนทวิตเตอร์เข้าไปติดตามมันเต็มเลยกลายเป็นเรื่องโอละพ่อนะฮะ คนที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะ